กราบสำนึกพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมาพูดถึง ส่วน แบบใหม่กับแบบเก่านะครับ วิธีการนะวิธีการใหม่กับวิธีการเก่านะครับ วิธีการเก่าเนี่ยหลังจากเราทำบุญแล้วเนี่ยเราก็อุทิศ แผ่บุญกุศลไป เปรียบเหมือน อันนี้เปรียบทางวิทยาศาสตร์นะครับ เปรียบเหมือนเราส่งข้อความผ่านโทรทัศน์ แผ่ไปก็เหมือนกับโทรทัศน์เนี่ยออกอากาศ ภาพและเสียงก็กระจายไปหมดเลยที่สัญญาณที่เขาจะรับได้อะ เหมือนโทรทัศน์อะถ้ามีเครื่องรับโทรทัศน์ เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องอนุโมทนาบุญ ก็เปรียบเหมือนผู้ที่มีโทรทัศน์อะหรือพกโทรทัศน์ติดตัวไปอย่างเงี้ยพอเปิดใช่ไหมพอเปิดก็จะรับได้ ถ้าไม่เปิดก็รับไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงอีกวิธีหนึ่ง อันนี้มันเป็นวิธีโดยตรงในยุคนี้นะครับ เหมือนกับการรับธรรมะเนี่ย สมัยก่อนต้องบำเพ็ญฌานทำอะไรเยอะแยะ สำเร็จถึงจะได้ แต่ตอนเนี้ย มาชี้ให้ตรงๆเลยว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงๆเนี่ยรับธรรมะให้ตรงๆ เมื่อก่อนก็ไม่มี พิธีฉุดช่วยวิญญาณก็ใช้เครื่องมือทำได้ตรงๆเลยเขาก็มีมันมีเครื่องมือไง ก็เหมือนเรา ส่งบุญไปให้คนที่เราต้องการเนี่ย เราก็ส่งไปให้ตรงๆเลย เปรียบเหมือนอันนี้เปรียบเหมือนโทรศัพท์นะครับ เรารู้ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ มันก็เหมือนเรารู้หมายเลขบัญชีเงินของเขาเนี่ย เราก็สามารถโอนให้เขาโดยตรงได้เลย โดยการใช้โทรศัพท์เนี่ยมันตรงๆนี่เฉพาะตัวนะครับเนี่ยยุคนี้มันมีทั้งสองรูปแบบ ฉะนั้นการทำบุญเนี่ยถ้าไม่เจาะจงก็ใช้แบบเก่าคืออธิษฐานจิต ถ้าจะทำแบบใหม่เนี่ยให้เจ้าหนี้แต่ละรายเนี่ย ก็ ให้ใช้ปณิธาน ตั้งปณิธาน ถวายชื่อนามสกุลพร้อมเงินทำบุญเนี่ย เจ้าหนี้เขาจะได้รับหมดเลย ลูกหนี้ก็ไม่ต้องมาใช้หนี้ตรงนี้มันเฉพาะเจาะจง จึงมีคำว่าเจาะจงกับ กระจัดกระจายเงี้ยกระจัดกระจายครับมันก็จะเป็นสองด้านด้วยกันนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนด้วยระบบ นำประสบการณ์มาสอน แต่เขาไม่สามารถจะทำอะไรให้ใครได้แต่คำว่าชี้ทางก็หมายถึงก็เอาประสบการณ์มาบอก แล้วเมื่อเราทำตามเนี่ยมันก็จะได้ผลอย่างที่พระพุทธองค์ได้ คือการทำตามกันเนี่ยถ่ายทอดคือการทำตามต่อรุ่นต่อรุ่นเนี่ยสืบต่อกันมาเป็นรุ่นๆนะครับ